สงสารคนที่รอบ้างไหม สงสารใจที่มันปวดร้าว
กลัวอะไรหรือ
ฉันกลัวว่าคุณชมนาทจะทำร้ายตัวเองจ้ะ นี่ฉันก็ให้บ่าวไปเรียกตั้งแต่เช้า คุณชมนาทก็ไม่ตอบ ฉันร้อนใจจะแย่อยู่แล้ว
ไอ้มาก ข้าว่าเองต้องทำอะไรสักอย่าง
จะทำอะไรได้ ข้าไม่เคยโกหกคุณชมนาถแม้แต่น้อย ข้าไม่เคยโกหก ไม่เคยพูดให้ความหวัง เพียงแค่ทำตาม ที่รับปากกับหลวงณรงค์ท่านไว้ ก็เท่านั้น
เอาเถอะ แต่ข้าว่าตอนนี้ ไปดูคุณชมนาถก่อนดีกว่า
ไปให้พ้นข้าไม่อยากเจอใครทั้งนั้น ทำไมข้าถึงกลายเป็นผู้หญิงไร้ยางอายแบบนี้ ข้าอายเหลือเกิน บอกว่าให้ไปให้พ้นยังไง ยังไม่ไปอีก พ่อเพลิง
ไหนล่ะวิญญาณอีนาก นี่เอ็งพลาดเหรอ อีผีไม่มีประโยชน์ เป็นไปได้ยังไง
พ่อเพลิงมาทำไม
กระผมจะมาเยี่ยมคู่มั่น มันผิดด้วยหรือ
ถ้าจะมาเยี่ยม ก็ออกไปรอข้างนอกก่อนเถิด ฉันขอแต่งตัวก่อน
ไม่ต้องแต่งเพิ่มหรอก แค่นี้ก็งามพร้อมแล้ว
นั่นมันอะไรกันในมือของพ่อเพลิง
นี่นะหรือ น้ำมันหอมขอรับ แม่อยากจะลองดมไหมล่ะจ๊ะ
ไม่ ออกไปจากห้องของฉันเดี๋ยวนี้
กระผมไม่ไป คุณชมนาจะทำไมกระผมหรือ หืม นี่
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
แม่คอยดูเถอะ แม่จะต้องขอร้องให้กระผมรักแม่ให้มาก มากที่สุด อะไรวะไม่ได้ผลเลยไหนบอกว่าแน่นอนนี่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 
พี่มากช่วยด้วย ช่วยด้วย
มานะนี่ นี่
ไอ้เพิง
พี่มากช่วยฉันด้วย
มึงไม่ต้อง กูไม่จะคุยกันไว้
ใครเป็นผัวเป็นเมียกับเองระวังปากด้วย
ตอนนี้เป็นคู่มั่นแต่อีกหน่อยก็เป็นเมีย จะกลัวอะไรล่ะจ๊ะเงินทองก็รับไปตั้งมากมายแล้วยังจะมาทำสดิสดิ้งอีก อ๋อ ดูว่านี่ก็หน้าเงิน หน้าเงินมันก็ทั้งพ่อทั้งลูกนั่นแหละ
พี่พลาง
ไม่ต้องมานางพิมพ์
ป่าไปเลยไอ้เพิง
เอ็งไม่ต้องมาสั่งข้า ไอ้มากไอ้ขี้ข้าไอ้ขอทาน เมียมึงก็เกือบจะเป็นเมียกูอยู่แล้ว แต่มาทำสดิสดิ้งแบบ สุดท้ายเป็นยังไงแล้ว ตายซะสมน้ำหน้ามึง
ไอ้เพิง
ทำไมทำไมมึง
ไอ้ชั่ว
พี่มาก พี่มากอย่า
แม่พิมพ์แม่พิมพ์ ปล่อยให้เป็นเรื่องของลูกผู้ชายเถอะ
ไอ้ชั่ว
ท่านขุนขอรับ ท่านขุนขอรับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีเรื่องอะไรวะ พูดมาสิ
พ่อเพลิงเกิดเรื่องหรือทำไมพวกเอ็งไม่ไปช่วย
ไม่ได้ขอรับพี่เพิงไม่ได้เกิดเรื่อง
แล้วมันเรื่องอะไรก็บอกมาว่าเฮ้ยชักช้าอยู่ได้
ก็ ไอ้หมอผีที่พี่เพิงไปขอของดีไปจัดการกับคุณชมนาถนะขอรับ มันตายแล้วขอรับ
ตายมันเป็นอะไรตาย
แล้วไอ้เพลิงมันไปขอของดีมันคืออะไรวะข้างงไปหมดแล้ว
พี่เพลิงไปขอน้ำมันพรายไปดีใส่คุณชมนาถขอรับ
อ๋อ
คือ ชาวบ้านเขาเล่าว่าไอ้หมอผีเนี่ย มันคงโดนผีที่มันเลี้ยงเอาไว้หักคอเอานะขอรับ
งามหน้าแล้วทีนี้ รู้ถึงไหนอายถึงนั่น ลูกขุนเพชร เป็นพวกเล่นของมนต์ดำ
พ่อเพลิงอยู่ที่ไหน
พี่เพลิงไปจัดการคุณชมนาถแล้วขอรับ
เอ้าก็แล้วทำไมพวกเอ็งไม่ตามไปช่วย
พี่เพลิงสั่งห้ามไว้ขอรับบอกว่าจะไปขึ้นสวรรค์ห้ามตามไปเด็ดขาดขอรับ
เฮ้ย เอ็งสองคน ไปตามไอ้เพลิงกลับมาเดี๋ยวนี้ ไป ไปสิวะบอกให้ไป
คุณคุณพี่
หุบปากไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น หมดกัน ชื่อเสียงเกียรติยศของข้า มันหมดกันคราวนี้
พี่มาก
ไอ้แม่พอเถอะ
ฉันขอละพี่มาก
คุณชมนาท เป็นอย่างไรบ้างขอรับ
อย่าอยู่เลยมึง
ไม่ว่าจะยังไง ต้องจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้ เข้าใจไหม
ที่ที่เธอไปยืนตรงนั้นที่ที่ไกลกันเกินไขว่คว้า